HappyKid.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวลูกเด้งของโจเซฟกันค่ะ ว่ามีแบบไหนบ้างและมีกี่อันเอ่ย มาเริ่มกันเลยค่ะ อันที่หนึ่งนะคะ จะเป็นลูกบอลสีน้ำเงิน เวลาไปเดินห้างโจเซฟหยอดทุกครั้งเลยค่ะ เลยมีเยอะมากเลยที่บ้าน อันที่สองนะคะ เป็นรูปแตงโม สีเขียวสลับสีดำค่ะ อันที่สาม สีชมพู ออกใสๆนิดหน่อย อันที่สี่นะคะ เป็นสีเขียว แล้วก็มีสีใสปนด้วย ข้างในเป็นรูปอะไรเอ่ย รู้สึกว่าจะเป็นรูปแมวน้ำนะคะ เห็นกันไหมเอ่ย อันที่ห้า เป็นสีเหลืองค่ะ สีเหลืองใสแล้วก็มีประกายอยู่ข้างใน ประกายเพชรๆเหมือนดวงดาวในท้องฟ้าเลย อันที่หก เป็นลายหินอ่อนค่ะ สีเขียวสลับขาว เห็นไหมคะ มีลายอยู่รอบๆเลย อันที่เจ็ด เป็นรูปเต่าทองค่ะ เต่าทองสีฟ้า ข้างหลังเป็นสีดำค่ะ อันที่แปด เป็นลูกบอลอีกแล้ว แต่คราวนี้ได้สีเหลืองค่ะ อันที่เก้า สีส้มค่ะ มีสีใสอยู่ข้างบน ข้างในเป็นรูปกระต่ายค่ะ อันที่10 เป็นลายหินอ่อนสีเหลืองค่ะ เห็นไหมคะ ลายเดียวกับอันสีเขียวนี้เลย อันที่11 เป็นสีน้ำเงินค่ะ อีกด้านหนึ่งเป็นสีใส มีอะไรอยู่ข้างในเอ่ย มีหมีน้อยอยู่ข้างใน อันที่12เป็นลูกเทนนิสค่ะ น่ารักจัง สีขาว มีเส้นสีแดง ต่อไปนะคะ อันที่13เป็นสีใสประกายเพชรข้างในอีกแล้ว สีเขียว อันที่14เป็นรูปผึ้งค่ะ ผึ้งสีเหลืองสลับสีดำ น่ารักดีนะคะ อันที่15แตงโมสีเขียวอีกแล้วค่ะ อันที่16เป็นรูปหน้ายิ้มค่ะ สีชมพู ลูกเล็กน่ารักดีค่ะ อันที่17สีเขียวสลับสีใส ข้างในเป็นรูปหมีค่ะ อันที่18เป็นลูกบอลสีม่วงค่ะ อันที่19แตงโมสีแดงมั่งแล้วคราวนี้ อันที่20เป็นลูกเด้งสีใสหมุนๆสีเหลืองสลับชมพูค่ะ อันที่21ลูกเด้งสีชมพูสลับสีใส ข้างในมีตัวอะไรเอ่ย เป็นหมีอีกแล้วค่ะ อันที่22ว้าว สีฟ้าเป็นลูกกระตา ดูสิ น่ากลัวไหมคะ สวยมากเลยอันนี้ และอันสุดท้าย อันที่23เป็นลูกบอลสีม่วงนะคะ อันนี้ซ้ำกับที่มีแล้ว เหมือนอันนี้เลยค่ะ สรุปว่าโจเซฟไปเดินห้างนะคะ ได้หยอดลูกเด้งมา 23 ครั้งแล้ว โอ้โห แล้วน้องๆมีลายอะไรกันบ้างคะ ลองคอมเมนต์บอกข้างล่างบ้างนะคะ เผื่อจะเป็นลายที่โจเซฟยังไม่เคยมีนี่ สำหรับวันนี้ HappyKid ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย